ค่ะวันนี้ช่องอุ๊อะโลฮ่าก็จะมาปอกทุเรียนกันให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือเด็กที่บ้านปอกนะคะ ก็เริ่มจากที่ปอกเป็นก็ช่วงที่โควิดแรงๆนะคะ ก็คือธรรมดาก็จะซื้อทุเรียนที่เขาปอกให้จากพ่อค้าแม่ค้าปกตินี่แหละค่ะ แต่พอช่วงโควิดแรงเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเชื้อมาจากไหนช่วงนั้นกลัวมากก็นั่นนะก็เลยบอกว่าสั่งเป็นลูกๆจากสวนตามระยองตามอะไร แล้วก็ส่งมาทางแบบไปรษณีย์ส่งอะไรโอ้โหช่วงนั้นก็ปลาร้าบ้างดิบบ้างเจอกันมาเยอะเลยค่ะแบบปลาร้าเพราะอะไรฮะไปรษณีย์ติดโควิดกันทั้งไปรษณีย์ปิดคือทำที่ทำการไปรษณีย์10วันเนี่ยโอ้โหกว่าจะส่งมาถึงที่ก็ค้างอยู่ที่ขนส่ง10วันเละมั่งอะไรบ้างบางทีก็เจอมิจฉาชีพบ้างนะคะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละนี่เด็กเนี่ยซ้อมฝึกมา 3-4 ปีแล้วนี่ค่ะนี่ฮะเรียกว่าเชี่ยวชาญกันมากเลยนะคะ นี่ดูการปอกดูการปอก ไม่ว่าจะลูกสวยลูกไม่สวยลูกบิดลูกเบี้ยว เปลือกหนาเปลือกบาง น้องปอกได้หมดค่ะนี่เป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะดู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 ฝีมือเขาฮะไวไหมคะลูกหนึ่งไม่เกิน 2-3 นาทีก็ปอกเสร็จแล้วค่ะนี่ดูฝีมือนะคะ นี่วาบนี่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 ดูดูดูทุเรียนดูห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยดูค่ะดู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 ค่ะเปลือกหนาพอสมควรแต่ก็ยังปอกได้นะคะนี่นี่นี่มีห่วงเม็ดห่วงเม็ดไม่ยอมให้เม็ดด้วยเอาไปแต่เนื้อแล้วกันนะคะนี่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 ดูนี่นะคะเห็นไหมอันนี้พูสวยอยู่ค่ะพูสวยงามเป็นพูไม่บิดไม่เบี้ยวปอกง่าย แต่เปลือกหนาหน่อยนะคะนี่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 ไม่กี่นาทีก็ปอกเสร็จนะคะดูดูดูนี่ฝีมือน้องเขาหลังจากฝึกฝนกันมา 2-3 ปี ซื้อหนึ่งปีหนึ่งก็ประมาณ 70-80 ลูกค่ะมาให้น้องเขาฝึกเป็นอาชีพเสริม <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะมาดูกันมาดูนี่นี่นี่แวบนี่เห็นไหมซื้อมีดเฉพาะปอกทุเรียนมาด้วยนะคะนี่มีดสั่งก็เอฟมาจากนี่แหละค่ะสวนที่ไลฟ์สดนั่นแหละค่ะสั่งทุเรียนปุ๊บแล้วก็สั่งมีดมาด้วยเลยนี่ค่ะนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะพูยาวดีลูกจะออกยาวๆนะคะพูก็ยาวเพียงแต่เปลือกหนาไปนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังพูสวยได้อยู่นี่ค่ะใช้ได้ใช้ได้อะกำลังกรอบนอกนุ่มในค่ะนี่ค่ะนี่อ่ะเล็กหนึ่งพลูค่ะหนึ่งพลูลูกนี้มี4พูนะคะนี่นี่พูสุดท้ายนี่เปิดออกมาแล้วนะสวยทุกพลูเต็มเต็มทุกพูค่ะนี่ค่ะนี่สวยงามผ่านการปอกโดยเด็กที่บ้านที่มีความชำนาญแล้วนี่สวยมากค่ะได้มา4พูเต็มๆอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองจากระยองนะคะอันนี้ก็คือสั่งมาจากสวนไลฟ์สดที่ระยองค่ะอันนี้ได้ดีพอสมควรค่ะเนื้อดีมากกรอบนอกนุ่มในนะคะ4พูสวยๆค่ะนี่สวยงามนะคะเหลืองอลามงามตาค่ะสวยเหลืองน่ากินเลยค่ะนี่กำลังกิน